โรเบิร์ตสายควัน
โรเบิร์ตไปเราอะ
ใช่ครับ
โรเบิร์ตสายควันนะ
ถูกต้องนาทีนี้ต้องผมเลย
งั้นไปโรงพัก
พี่เคยไปออกไปไงเคยไปออกที่บีเอาไปไง
เคยไปมาแล้ว
เป็นไง
ถ้าผู้หญิงเขาไม่เลือกเขาจะดับไฟทีละดวง
ใช่ไหมนี่เป็นไงวันนั้น
พอเห็นหน้าพี่ไม่ดับทีละดวง
มันดับยังไง
ดับทั้งสตู
เช็คร่างกายทุกเดือนว่าเรา
ทุกเดือนครับ
มีสารอะไรอยู่ในตัวไหม
ไม่มีครับ
เคยสูบอะไรหนักๆเข้าไปไหม
ไม่เคย
บุหรี่ติดไหมเนี่ย
มึงจับกูเหอะ
แล้วทุกคนต้องบอกเลยนะว่าใครท้องหรือว่าใครมีครูบาอาจารย์มีของอย่าได้ทดสอบอย่าได้ลอง
อ้าวคนมีของเข้ามาไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาครับผมขอโทษครับ
เดี๋ยว คนมีของคือคนมีครูบาอาจารย์
นี่ขนาดคุณแค่ในศาลในบ้านคุณยังไปทำแบบนี้ ในซอยคุณทำแบบนี้ ต่อไปศาลเจ้าพ่อเสือศาลแม่ไซศาลโน่นศาลนี่คุณไม่ไปทำอีกเหรอมันจะทำให้ศาล
ส่วนไอ้น้องเนี่ยหน้าตาเองเนี่ยมันอ่อนต่อโลกนะครับ กลับบ้านซะกลับไปกินนม
ครับ
แล้วเข้านอนไป
คุณแม่ผมก็บอกเงี้ยครับ พรุ่งนี้ผมมีเรียนซัมเมอร์เช้าด้วยครับผมขอบคุณคุณตำรวจมากนะ
ไป
โทรศัพท์ครับนาย
ดี ฮัลโหล อ๋อไม่เห็นมีใครเลย
แม่ผมบอกนายว่าเนี่ยโทรศัพท์โตจนป่านนี้ไม่รู้จักเลยครับ
เอาเข้าแล้ว
อยู่กับที่เลยครับ อยู่กับที่ครับ นี่เมากันเละเทะไปหมดเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะป.1เรียกป.2
ป.2ไม่อยู่ ตอนนี้ป.2ขึ้นป.3ไปแล้ว ออกไปสั่งเลยดีกว่าครับนายวันนี้เหลือเพียบยังไม่ได้ออกสักใบ
เขียนใบสั่งให้ครับเลย
จบ มี2ซิงเกิลด้วยกันนะ ซิงเกิลแรกก็ไฟลอยคอยรักนะฮะ ซิงเกิลที่2ก็ <coughs> ช้ำหนักนะฮะเมื่อรักจากฟอยนะครับผม ฟอยนี้ของพี่นำมาฝากเธออย่ามัวแต่เพ้อให้คนอื่นลอกฟอยนิดหนึ่งนะทีแรกไม่ได้เป็นกำนันหรอกไปเดินห้างกันเลยไม่เป็น
ไปเดินห้างได้เป็นกำนันได้ไงอ่ะ
เขาให้บัตรกำนันมา ผมตอนนี้ก็ หันมาทำธุรกิจด้วย
ธุรกิจทำอะไรครับคุณเบิร์ต
ทำอะไรครับ
ขายอุปกรณ์รถยนต์นะอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์
อ๋อขายพวงมาลัย
ครับ ขนาดบ้านเฮียชั้นสองยังไม่กล้าขึ้นเลย
คุณไม่ใจเย็นเหรอครับ
ใจเย็นอย่าไปกินเหล้านะ
ทำไมอ่ะ
ใจร้อน
อ๋อ
ขับรถเฉียวกันหน่อยลงมาต่อยกันสมุนไพรแบบเฮียนี่ต่อให้รถชนกันเปิดประตูออกมาก็ยิ้ม เดี๋ยวดูรถให้ตังก็ค่อยมาจ่ายทีหลัง นี่ถ้าผ่านเพชรบุรีแวะซื้อหม้อแกงมาฝาก
จะเอาแม่ไหนล่ะครับ
มีหลายแม่ แม่กิมไลแม่กิมลุยแม่กิมเฮียง
โอ้
แม่งเอ้ยเลยไม่ได้แดก ช่วยดูหน่อยกุญแจอันไหนเบอร์7
ที่เอามานี่เบอร์อะไรมามองไม่เห็นเลยละครับ
เบอร์7ใช่ไหม
ใช่ครับ
เบอร์7ไม่ได้อยู่นี่ มันเสียบอยู่ในรถ
โอ้ไอ้เหี้ย กูนั่งรอมึงตั้งนานเนี่ยแล้วไม่บอกว่าเสียบในรถมึงรู้ไหมเนี่ยกูกินน้ำปลาไปหมดไหอ่ะฮะ บ้า
ใจร้าย
เงินต่างประเทศเนี่ย ดอลหรือปอนด์
สกุลเงินพวกนั้นทางแบงก์เราจะไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่า มันจะผันผวนบ่อยขึ้นลงตลอดเวลาครับ ทางแบงก์ก็เลยมุ่งเน้นไปทาง เงินจาร์ด และเงินดองครับ ไตรมาสนี้ ทางแบงก์เราก็มีนโยบายจะเทขายออกทั้งจาร์ดและดองครับและจะมุ่งเน้นไปที่สกุลเงิน รูปีอะครับ
ชัดแล้ว